เบ็ดไปเบ็ดไป
จังหวะเนี้ยมันจะทำแค่ปั๊มเล็กตัวเดียว ตัวใหญ่ตัดไปที่ 50 ตัดไปแล้ว พอเกิน 50 มันจะยกให้ตัวเล็กทำ
มันตั้งเลยนะ
เว้นแต่ว่าตัวเปล่ามันจะทำคู่กัน พอมันถึงเลย 50 บาร์ปุ๊บตัวใหญ่ตัด
เริ่มช้าใช่ไหม
ให้คุณไปแล้วของผมอ่ะคุณหัวเรือ
อย่างนี้เร็วครับ
ก็ผมว่าก็ดีนะ พอเราเจอโหลดก็เบา
ก็
แสดงเยอะตึ๊ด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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เบ็ดเบ็ดอีกเบ็ดอีก
แค่นี้มันก็คือเรา
เบ็ดไปเรื่อยๆ
ขยับแล้วขยับแล้วเบ็ดเลยเบ็ดเลยเบ็ดยาวเลยขยับแล้ว เดี๋ยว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 
ช้าไม่เป็นไร นี่ไปถึงที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรือจะเด้งกลับแล้ว
เบ็ดไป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 